สวัสดีครับผมในช่องพลายเธอนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเยี่ยม อาการของพลายศิริมงคลนะครับผมที่ตกมันนะครับวันนั้นนะครับผม ตอนนี้ก็อาหารก็ยังไม่กินนะครับก็เมื่อวานก็ได้ใส่น้ำเกลือไปแล้วครับสิบ สิบขวดนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าตอนนี้ควานเอาหญ้าให้กิน เขาจะกินหญ้าไหมครับผมแล้วก็ลืมบอกไปนะครับผม
ลืม
มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม มอบ
สุ
ค่าขนมให้กับพลายศิริมงคลนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขากินหญ้าไหมครับควานเอาหญ้าให้กินนะครับ ว่าการจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปถามควานครับ ว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ สวัสดีครับควานครับผม
ครับสวัสดีครับ
อาการเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ยังไม่กินหญ้าอยู่ครับ
อ๋อนี่เอายามาให้กินยังกินใช่ไหม
ครับจะเป็นหญ้าแบบละเอียดครับ
อ๋อ
คือยังเคี้ยวอะไรไม่ได้ครับ ที่ลำคอครับ
ตอนตอนกลางคืนมาใส่น้ำเกลือประมาณกี่ขวดแล้ว
สิบ เมื่อวานสิบขวดครับ
อ๋อ แล้วที่กล้วยซื้อมากินไหม
ยังยังไม่กินครับ เอามาให้เขากินเหมือนกันครับ
อ๋อครับผม
ต้องไปป้อนตรงตรงนู้นเขาจะป้อนง่ายครับเพราะป้อนอย่างนี้ป้อนไม่ได้ครับ
อ๋อครับผม
ครับ เพื่อความปลอดภัยครับ
ใช่ครับหัวช้างกระตุกมัน
ครับยังยังยังไม่หมดครับเมื่อวานตอนเราออกมา ตอนอยู่ที่ตรงนั้นเราออกมานี่ก็ยังมีไหลออกมาครับ
อ๋อครับ
ยังมีไหลอยู่
นะครับเดี๋ยวเราจะมอบ
เราจะ
ค่าขนมนะครับให้กับพลายศิริมงคลนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ครับที่เมตตากับพ่อพลายศิริมงคลของเรานะครับ ขอบคุณท่านครับ จากใจควานโอ๊ตนะครับ
ครับผม
ขอบคุณทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่เมตตาเขาครับ
ครับครับผม ครับผม คุณหมอจะให้แซมเกลือไหมวันนี้
ใส่ครับใส่
อ๋อ รอรอคุณหมอก่อนใช่ไหมครับ
ครับเราความพร้อมหมดครับ จะใส่ให้อีกครับ
โอ้พร้อมก่อน
พวกห่วงที่ระบบภายในของเขาครับ
อ๋อ
พวกไตพวกลำไส้ครับ
ครับผม
เพื่อเขาจะอักเสบครับ ยังไม่กินอาหารให้เลยครับ อันนี้จะเป็นหญ้าอ่อนๆให้กินครับ
อ๋อ ครับอาการก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่เนาะ
ครับ อาการคือเรื่องการกินครับ แต่สุขภาพเขาก็ยังดูแบบยังแข็งแรงอยู่ครับ
ครับผม ก็ร่าเริงดีไหม
ร่าเริงอยู่ครับ
ร่าเริงดี
ครับ
แต่เพียงเดียวคือไม่กินอาหาร
ครับเรื่องการระบบข้างในครับ
ครับผมต้องปรับสมดุลทำให้ข้างในดีก่อน
ร่างกายของเขาครับ
ครับผม
ยังไม่พร้อมที่จะรับอาหารเข้าไปนะครับ ก็เลยต้อง ให้น้ำเกลือเพื่อไปหล่อเลี้ยงร่างกายก่อนครับ
อ๋อ
ไม่ให้ขาดน้ำครับ
ครับผม
ให้เขาไม่ขาดน้ำครับ
น้ำนี่ก็กินเลยใช่ไหมน้ำ
ไม่กินครับ สองวันแล้วครับแต่ถ้าวันนี้ก็เป็นวันที่สามครับ
อืม อ๋อครับผม
เป็นห่วงเรื่องเรื่องเรื่องเดียวนั่นแหละครับ เรื่องเรื่องการกินของเขาครับ
ครับผม
ข้างใน เมื่อคืนเขาจะนอนตรงนั้นมั้งครับ ประมาณดึกๆเขาล้ม
อ๋อ
อันนี้จะล้มนอนแล้วครับ ตรงข้างบนนู่น
บนปูนพื้นปูน
ครับเขาไม่กล้านอนครับ ก็เลย ย้ายจากตรงนู้นมาไว้ตรงนี้ครับ
อ๋อย้ายตอนกลางคืน
มาถึงตรงนี้ครับเขาก็นอนครับ มาถึงตรงนี้เลยครับเขายังไม่ไม่ชินกับปูนครับ
อ๋อนอน ครับผม
แต่เขาก็ล้มล้มตัวนอนธรรมดาครับ ปกติครับ
นอนเฝ้าอยู่นี่ด้วย
ครับนอนตลอดทั้งคืนเลยครับ ห่างมาได้ครับเคสนี้ครับ
ครับผมช่วงนี้ก็กำลัง
ยากครับ ครับ
เหมือนเด็กครับต้องคอยดูแลใจใจใจใส่เนาะ
ครับ ครับต้องดูเรื่อยๆครับ ดูอาการเขาเรื่อยๆ
ครับผม
เพราะเคสนี้เรื่องช้างตัวผู้จะจะหนักมากครับ
ครับผมใช่เข้าใจ
ครับหนักจริงๆครับ ต้อง ละเอียดมากครับ
ครับผม
ลงรายละเอียดเยอะครับ พวกเราชาวช้างที่เลี้ยงช้างพลายก็จะรู้ดีนะครับ
ครับผม
ทุกๆคนครับ ทุกๆท่าน
จะรู้กันทุกคนครับถ้าช้างกินหญ้ายิ่งโอ้ยิ่งนอนไม่หลับเนาะ
ครับ
ก็ห่วงเป็นห่วงเขา ถ้าเขากินได้กินอาหารได้กินน้ำได้ก็โอเค
ห่วงครับห่วง ครับ ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วครับถ้าเขาเริ่มเริ่มกินก็ยังรู้สึกดีนะครับ
ครับ ครับผมช่วงนี้กินก็เป็นห่วงเขาเนาะ
ครับ
ครับผม
ถ้ากินน้ำให้ไม่กินหญ้าก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ครับ
ก็ไปขับถ่ายข้างในครับ
แล้วก็ถ่ายไหม
ไม่มีครับ เขาคือไม่ไม่ได้กินอะไรครับครับ
โอ้ไม่ได้กินอะไรก็ไม่ถ่ายเนาะ
ถ่ายแต่วันแรกๆครับกับกับถ่ายออกหมดครับ
อ๋อ
ช่วงวันแรกๆวันสองวันครับ
ครับผม
เมื่อวานนี้ไม่มีอะไรออกมาเลยครับ
อ๋อ
แต่แต่จะเยี่ยวอยู่ครับแต่เยี่ยวอยู่
อ๋อ
ก็ยังดีเลยที่เขาเยี่ยวออกมาครับ
ครับผม
ยัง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 รู้สึกอุ่นใจอยู่ครับ
ครับ
ยังรู้สึกดีอยู่ ยังเพลียมากครับ เพราะว่าโดนโดนไปสองสองดอกคือเยอะครับ
ครับผม
เพราะช้าง ช้างพ่อพลายของเราคือคือตกมันอยู่เดือนหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เดือนหนึ่งคือร่างกายเขาเริ่มจะทรุดโทรมแล้วครับ พอมาโดนยาซึมอีกสองดอกก็เลย
ทรุดลงไปใช่ไหม
ร่างกายก็จะจะทรุดนะครับไม่เหมือนกับแรกๆใช่ไหมครับ
ครับผม ครับถ้าไม่ไม่ได้ทุกมันก็จะแข็งแรงอยู่เนาะแต่ตกมันก็ไม่ค่อยกินหญ้าด้วยเนาะ
ถ้า ครับครับ ถ้าตกมันแบบแรกๆอาทิตย์หนึ่งเราไปยิงอย่างนี้ร่างกายเขายังแข็งแรงอยู่ครับ
ครับผม
ครับ ร่างกายก็ปรับ
นี่ก็ตกมันก็ได้เดือนหนึ่งแล้ววันนี้ก็ร่างกายก็เริ่ม
ครับ จะจะทรุดนะครับ
ครับ
จะออกเยอะหน่อยเยอะเลยครับ
ผมลงนิดนึงเนาะช้างถ้าตกมันก็จะพร้อมทุกตัว
ครับทุกตัวเขาเขาไม่ค่อยกินหญ้าครับ
ครับผมใช่
จะเบื่ออาหารครับพวกนี้เขาจะเบื่ออาหาร
พอเขาอยู่ตรงมันเขาก็เริ่มกินอาหารกลับคืนมาเหมือนเดิม
ครับ ครับผมครับ เป็นอย่างนั้นเลยครับ
ครับวันนี้ก็ยังเพลียๆนะยังยืนนอนหลับอยู่ครับผม
ช้างพลาย เพลียครับเพลีย
วันนี้จะใส่น้ำเกลือวันกี่กี่ขวดวันนี้ยังไม่รู้อ่ะ
ค่อยๆดูครับยังไม่แน่นอนครับค่อยครับปรับสภาพครับถ้าเราจะ
อ๋อ ต้อง อ๋อหรือว่าจะให้คุณหมอ
ครับ
หรือหรือแต่เจ้าของ
ดู ปรึกษาร่วมด้วยช่วยกันครับเผื่อจะให้เยอะไปเผื่อร่างกายครับเขารับไม่ได้เผื่อเขา
อ๋อ รับไม่ได้ ครับ
ช็อกครับ
ครับผม
เหมือนกับคนแหละครับเหมือนเคสเราต้องศึกษาเหมือนเคสกับคนครับต้องศึกษาไป
ใช่ ครับผม
ต้องปรึกษาร่วมกันครับ
ครับผม
ครับ สภาพร่างกายเขาด้วย เผื่อเขารับไม่ไหวก็เนาะช็อกเหมือนคนครับเหมือนกับเหมือนกับคนเราที่เข้าโรงพยาบาลเลยครับ
ครับผม
มันเป็นอาการป่วยครับเราต้องเรียนรู้ให้รายละเอียดตรงนี้ครับ
ครับผมครับ ครับ
รายละเอียดเยอะครับ เหมือนกันครับ หนัก แววตาก็ยังอยู่สดใสอยู่ครับแววตาเขา
อืมตายังใสอยู่ครับ
ครับ ยังตอบรับสนองดีครับ มาพลายมาเท่าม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 าเบนนะมามาเนี่ย มานะมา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  มา ยังยังตอบสนองดีครับ
ครับผม
โอ้ยังยังปฏิกิริยายังดีอยู่
ยังยังรู้จักเจ้าของอยู่
ครับยังอันนี้อยู่
เชื่อฟังอยู่
ไม่ไม่ซึมเท่าไหร่ครับ
ครับผม
คือจะคลายฤทธิ์ยาซึมออกได้ได้บ้างนะครับ แต่ยังยังไม่หมดนะครับ
ครับผม
ยาซึม
หมายถึงว่ายังยังรับ
ยาแก้
รับรู้อยู่ เพราะว่าควานควานเรียกก็หันมาค่ะ
ประสาทยังรับ อ่า ครับ
ยาซึมที่เขาขับยังออกไม่หมดนะครับยังยังมีอยู่ยังมีในในร่างกายครับ
ครับผม
เราก็ตอบสนองได้บ้างนะครับก็ยังอุ่นอุ่นใจอยู่ครับ
ครับผม
ยังอุ่นใจอยู่ ก็ขอบคุณไปทาง เอฟ ซี มากๆนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยเราครับ
ครับผมครับ
ควานก็จะดูแลอย่างดีครับ
ครับผม
ครับเพื่อสืบทอดให้ต่อไปครับ
นะ
ควานทุกทุกคนก็รักด้วยเหรอครับ
นะ ครับเดี๋ยวเราก็จะไป ถ่ายให้พี่ได้ชมกันที่ตอน
ตอนป้อนอาหารพ่อพลายนะคะเพราะว่า
ตอนอาหารพ่อพลายที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับผม นะครับผมตอนนี้ควานก็กำลัง พาพลายศิริมงคลนะครับ ไปใส่น้ำเกลือที่โรงพยาบาลนะครับผม
เดี๋ยวน้องมี
บัวบัวครับ
โอ้ ไอ้ทองเงิน
ครับผม
มาแก้สู้ให้หน่อย
ก็ ควานก็กำลังช่วยนะคะ
ก็ ตอนนี้จะพาพ่อพลายไปใส่น้ำเกลือ เอาคุณกระปุกครับพี่ควาน
ไหนอะ เดี๋ยวดูครับ
อ่ะ
ทีละนิดทีละนิดครับ
กล้อง
ฮะ
เยอะกลัวเขาจะช็อก
จุ
หมอ
ใช่ครับต้องใส่ทีละนิดครับ
หมูจุงกล้อง
ต้องปรึกษากับหมอครับ
ต้องเดี๋ยวตอนใส่น้ำเกลือผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ
ค่ะ
ก็ตอนเราใส่น้ำเกลือก็เราก็จะไม่ถ่ายดูนะครับผมเพราะว่าเป็น
เป็นเทคนิคทางการแพทย์นะคะ
เทคนิคทางการแพทย์นะครับ
เป็นเป็นการทางแพทย์นะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ
ก็ใช้ให้ทุ่ม ให้ชุมตอนเสร็จพอดีนะครับผม
อันนี้มา
ที่ที่มันอยู่ใน เฮ้ยตอนนี้ เฮ้ยเราก็เราเมื่อกี้เนี่ย นี่ ตัด
เร็วเดี๋ยวเราระบบ ตัวหัวจีนึงมาสับเละ ตัวหัวจีนึงไอ้ตะลงเลยนี่ ตัวหัวสู้จีนึงตะลง
ต้องอะไรจิ้วเลย
นี่บอกเท่านี้
หออยู่คือเวงแม่หอยิงไอ้ไรหอไอ้สูบ
มานี่บอก
นี่เขาจะอะไรโห
พึ่งตรงนี้
เอาเป็นกล้องเลย
เฮ้ยนะโอ้ยสาว
โอ้ยตัดเลย
ตอนนี้กำลังจะพาพ่อพลายนะคะ ไปใส่น้ำเกลือนะคะ
นะครับก่อนที่จะมาใส่น้ำเกลือนะครับ ควานก็ให้ช้างมาอาบน้ำแล้วก็กินน้ำครับ ช้างก็กินน้ำ อยู่นะครับ ผมตอนนี้ก็
ไม่เชื่อยังรู้นะครับ
ควานก็กำลังให้กินน้ำอยู่นะครับ ผม ก็แสดงว่าอาการก็เริ่มดีขึ้นครับ เพราะว่าเริ่มกินน้ำนะครับ ผม ก็จะทำความสะอาดร่างกายก่อนครับก่อนจะ ใส่น้ำเกลือนะครับ ผม ก็ถือว่าอาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ผม ดูไปแล้วนะครับ ตามที่เห็นนะครับผม
หนึ่ง
ครับเดี๋ยวเราจะไปถามควานครับ หลังจากที่ ใส่น้ำเกลือเสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับกินอาหารไหมครับผม
ก็เริ่มเริ่มกินกล้วยได้แล้วครับ เขาเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วครับ กินน้ำก็ได้ตอนเช้าก็ครั้งหนึ่งครับ ประมาณ กินประมาณห้าครั้งแล้ว แล้วก็ประมาณตอนเที่ยง ก็กินประมาณ เก้าหรือสิบครั้งได้เลยครับเขาเริ่มเริ่มรู้สึกดีแล้วครับ ภายในครับ ภายในเริ่ม
อันนี้ใส่น้ำเกลือรอบสองอยู่มั้ยวันนี้รอบสองบ่
รอบสองครับครับ เมื่อเช้านี้ประมาณห้ากระปุกครับ อันนี้รอบสองครับ
รอบสองอีกอีกบุกยังไม่รู้
อันนี้สองกระปุกแล้วครับ ยังไม่รู้ครับ
สองบุกแล้ว
เราดูเราต้องต้องดูว่าอาการเขาเป็นยังไงครับ เราจะจะปรึกษากับคุณหมอนะครับ
ครับผม
จะให้เยอะไปกลัวเขาจะ ข้างในจะรับไม่ได้กลัวจะจะน็อกนะครับ จะช็อกครับ
ครับ ครับผม
ให้พอให้พอเหมาะสมครับ
ครับผม
ให้พอความเหมาะสมดูที่อาการด้วยครับ เราจะสังเกตอาการด้วยครับ
ครับผมครับ
สังเกตอาการเขาด้วย
ครับผม
แต่เริ่มรู้สึกดีแล้วครับ
ครับ
กินน้ำกินเริ่มกินกล้วยได้หน่อยแล้วครับ เริ่มเริ่มกินได้แล้ว
ครับ
ครับ สงสัยเขายังจะเจ็บเจ็บคอแล้วครับ เจ็บคอ
ครับผมครับ
เจ็บอยู่ เพราะตัวยานี้จะจะอันตรายมากครับ จะจะอันตรายกับระบบภายในครับ พวกยาซึม
ครับผมครับ
ต้องไปทีละนิดครับ ทีละขั้นทีละขั้นครับ ดูอาการไปเรื่อยครับ รักษาตามตามทีละขั้นครับ รักษาไปทีละขั้น รักษาไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
เราก็ดูแลดีที่สุดครับ เราต้องตามตามหลักการครับ
ครับผมอาสำหรับ
เรารีบร้อนไม่ได้ครับอาการนี้
ครับผม
ค่ะก็
เราจะรีบ
เป็น
ร้อนไม่ได้
ครับมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณควานมากครับ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับช้างว่าเป็นไงวันนี้นะครับผม ครับคลิปนี้ก็กล่าว คำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม